สวัสดีครับ และนี่คือ 5 ขั้นตอนในการสร้างรายได้ให้พี่น้องหลังเลิกงานครับ ไปดูเลยครับ
If you go to Cali dream, I never go alone. Growing on, I pack my bags, I don't like to be alone. But if you
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI Coach ต้นนะครับ ช่องนี้เราสื่อสารในการที่จะให้พี่น้องสร้างระบบธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาในยุคหน้านะครับ ที่ จำเป็นจะต้องมีความรู้ในการที่จะเข้าไปทำธุรกิจออนไลน์ สร้างเม็ดเงินผ่านระบบออนไลน์อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้เราจะให้พี่น้องเห็นภาพว่าสิ่งที่พี่น้องต้องทำ5 ขั้นตอนนะครับ ถ้าพี่น้องทำงานประจำอยู่นะครับ หรือทำงานอื่นๆนะครับเป็นงานอิสระ 5 ขั้นตอนนี้พี่น้องนำไปเริ่มต้นได้นะครับ ข้อที่1นะครับพี่น้องจำเป็นต้องมีเป้าหมายในตัวเองเป็นประเด็นแรกก่อนนะครับ หลายๆคนเข้าไปในระบบออนไลน์เพื่อที่จะเข้าไปทำเงินทันทีนะครับ เห็นคนนั้นทำเงินได้ เห็นคนโน้นทำเงินได้ เอ๊ะเว็บไซต์นี้ดี เว็บไซต์นั้นดีก็เข้าไปสมัคร เพื่อคาดหวังว่า จะได้เม็ดเงินออกมาเร็วนะครับ วิธีการนั้นเป็นวิธีการที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ ผลลัพธ์มันจะทำให้พี่น้องเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินจับเม็ดเงินในระยะเวลา ระยะ long term ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่ฉาบฉวยเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจำเป็นต้องเซตเป้าหมายนะครับ ว่าพี่น้องจำเป็นต้อง สร้าง วิธีการ ของตนเอง กลยุทธ์ของตนเอง เป้าหมายของตนเองไปตรงจุดไหนยังไงนะครับ เหมือนเราจะไปจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับ ในประเทศไทยเราก็ต้องมีเป้าหมายนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเราก็จะไปในสิ่งที่ คนนู้นบอกคนนี้บอกนะครับ เราต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าเราต้องไปตรงจุดไหน นั่นก็คือเป้าหมายที่พี่น้องจำเป็นต้องเซตให้ได้ว่า เป้าอะไรที่พี่น้องต้องการจะไป และเม็ดเงินจำนวนเท่าไหร่ที่พี่น้องต้องการต่อเดือนออกมานะครับ เพราะว่า Product ต่างๆ หลากหลายมากครับ เพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะตอบรับกับเป้าหมายของพี่น้องทันทีนะครับ ข้อที่2นะครับเมื่อพี่น้องได้เป้าหมายแล้วนะครับพี่น้องจำเป็นต้องสร้าง digital product ขึ้นมา ตัว digital product ตัวนี้นะครับ มันเป็นการดึงศักยภาพของพี่น้องออกมาว่าพี่น้องถนัดด้านไหน ชอบด้านไหน ตัวของเราเองเราจะไม่รู้นะครับ จนกว่าเราจะเข้ามาในระบบนะครับ ถูก coaching ว่าตรงนี้คือสิ่งที่เป็นแกนที่ออกมาจากตัวตนของเราจริงๆ ซึ่งเราสามารถสะท้อนตรงนั้นนะครับ ออกมาว่าพี่น้องคืออะไรนะครับ มีคอร์สในการที่จะศึกษาระบบตรงนี้กันนะครับ เพื่อจะทำให้พี่น้องรู้ว่าตัวตนจริงของพี่น้องคืออะไร รักชอบอะไรนะครับ หลังจากนั้นเมื่อพี่น้องสร้างตัว digital product ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะ คอร์สหรือลักษณะการสอน หรือเป็นลักษณะตัว Product ที่เป็นแกนตัวตนของพี่น้องออกมา เมื่อพี่น้องได้ความถนัดตรงนั้นนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือพี่น้องสามารถที่จะ ทำข้อมูลต่างๆออกมาด้วยตัวตนของพี่น้องเอง ซึ่งตรงจุดนี้นะครับสำคัญมากๆ เพราะจะทำให้พี่น้องเล่นเกมนี้ในระยะยาว ไม่ใช่เกมสั้นตามผู้อื่นนะครับ ข้อที่3นะครับเมื่อพี่น้องได้ digital product ของพี่น้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องต้องเรียนรู้ระบบปิดการขายแบบอัตโนมัติ เมื่อเราทำอยู่ออฟไลน์นะครับ เราเปิดหน้าร้าน เราปิดการขายทักษะคนที่เข้ามาแบบเห็นหน้ากันนะครับ เมื่อขึ้นมาบนระบบออนไลน์แล้ว มันเป็น ลักษณะอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่พี่น้องจำเป็นต้องทำความเข้าใจว่ามันมีตัวระบบที่เราไม่ได้เห็นหน้ากัน ตัวจริงๆนะครับ ตัวตนจริงๆ ดังนั้นวิธีการทำยังไงให้เขาสามารถที่จะรับข้อมูลสื่อสารจากพี่น้องได้ มีประสิทธิภาพ ตรงนี้นะครับมันเป็น process ระบบ sales process ซึ่งมันจะเริ่มต้นจากจุดที่ ตัวตนของพี่น้องสื่อสารออกไปทำยังไงให้มันมีพลัง แล้วก็เข้ามาสู่ระบบตัว sales process นะครับ แล้วสามารถที่จะปิดการขายได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ต้องมีการศึกษาทำความเข้าใจกันนะครับ และศาสตร์กระบวนการนี้ที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ยเป็นกระบวนการในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่4นะครับเมื่อพี่น้องมีตัว Product แล้วนะครับ แล้วพี่น้องเรียนรู้ระบบการปิดการขายแล้ว ผู้คนจะเริ่มทยอยเข้ามาในอาณาจักรของพี่น้องนะครับ เมื่อผู้คนเข้ามาในอาณาจักรของพี่น้อง พี่น้องต้องรู้วิธีการในการสร้างระบบ Smart Base นะครับ เอาละตรงนี้ระบบ Smart Base นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ หลังจากที่พี่น้องทำความเข้าใจกับมันแล้ว โมเดลในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นอาณาจักรของพี่น้องเป็นระบบ Hub Base Smart Base เหมือนที่Uber run ธุรกิจอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ เหมือน Amazon run ธุรกิจวางกลยุทธ์ก่อนหน้านี้นะครับ เหมือน Apple run กลยุทธ์และวางธุรกิจนี่คือ run บน Smart Base และ Hub Base ของเขาเองนะครับ นั่นก็หมายความนะว่าพี่น้องจะเป็นอิสระ จะคุมเกมนี้ด้วยตัวตนของพี่น้องเอง ตามที่น้องรักชอบในสไตล์ของพี่น้องนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นในธุรกิจ sector เดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพราะคนมีความแตกต่าง และนี่คือความสวยงามของมันนะครับพี่น้องสามารถที่จะสร้างตัวระบบ Base ตรงนี้นะครับทำให้ผู้คนเข้ามาในอาณาจักรของพี่น้องมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราต้อง ทำเข้าใจศึกษาเล่าเรียนกันตรงนี้นะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เมื่อพี่น้องผลิตเงินได้จากระบบออนไลน์แล้วพี่น้องต้องรู้วิธีกระบวนการบริหารจัดการเม็ดเงินนะครับ และพี่น้องต้องแบ่งบัญชีออกเป็นบัญชีต่างๆ ที่เอาไว้ สำหรับใช้งานเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ จะไม่ปนกันทั้งหมดนะครับ แล้วนำเงินที่ได้นะครับ ไปต่อเงินไปลงทุนยังไงนะครับ แล้วนำเงินบางส่วนเนี่ยไป บริหารจัดการเรื่องบริจาคแชร์ให้ผู้อื่นช่วยเหลือผู้คนได้ยังไงเห็นไหมครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับในการที่บริหารจัดการเงิน และก็น้อง saving ส่วนตัวเนี่ย เท่าไหร่ยังไงนะครับ และกระบวนการพวกนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับใน 5 หัวข้อ นี่คือกระบวนการเริ่มต้นที่ถูกต้องในการที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์ขึ้นมา หลังจากพี่น้องมีเวลาหลังเลิกงานแล้วนะครับ เมื่อธุรกิจของพี่น้องนะครับ เริ่มที่จะ ทำเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะตัดสินใจว่าพี่น้องจะมีอิสระส่วนตัวไหม จะทำแนวนี้ไหม หรือยังคงงานประจำอยู่ และนี่ก็คือวิธีที่ถูกต้องในการที่จะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ในสไตล์ของพี่น้องเอง แล้วสร้างอาณาจักรของพี่น้องขึ้นมานะครับ ปี 2021 นี้นะครับเป็นปีที่มีโอกาสมากๆ ในการที่พี่น้องจะเริ่มขึ้นมาบนระบบออนไลน์ เพราะตอนนี้นะครับหลายๆ ส่วนนะครับเริ่ม transfer จากระบบออฟไลน์ขึ้นสู่ระบบดิจิตอลมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจนะครับ ศึกษาทำความเข้าใจด่วนนะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai นะครับ เรามีคอร์สที่ในการที่จะฝึกกระบวนการพวกนี้นะครับ ปั้นจากพี่น้องจากศูนย์นะครับที่ยังไม่เข้าใจกระบวนการนะครับ แล้วเริ่มหาตัวตนของตนเอง ตั้งเป้าหมายที่ชอบนะครับ ว่าตนเองรักชอบอะไรแล้วก็สร้างหน่วยธุรกิจขึ้นมา หลังจากนั้นสร้างระบบ Smart Base บริหารจัดการเงิน แล้ว take ตัวเองขึ้นสู่ Freedom นะครับและนี่ก็คือเป้าหมายที่เราอยากต้องการให้พี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผู้ที่สนใจเข้ามาที่ Line @pitakai ได้เลยนะครับ แอดไลน์นี้ไว้นะครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่ ๆ เราจะอัปเดตเข้าไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
If you go to Cali dream, I never got to know. I'm growing up, I pack my bags and I don't like to be alone. If you go, just spread your wings and I never.